โอเคนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับ Crypto Bobo อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้โบจะสอนทุกคน add contract เหรียญเข้าไปใน MetaMask นะครับสำหรับบางคนที่โอนเหรียญออกจาก Exchange เข้า MetaMask แล้วบังเอิญไม่เห็นเหรียญโผล่ใน MetaMask ไม่ต้องตกใจนะฮะ เดี๋ยวจะมีวิธีเช็ค3วิธีแล้วกัน เริ่มจากวิธีแรกเลยวิธีง่ายๆ สมมุติว่าโบโอนเหรียญ Pancake Swap นะ จาก Binance เข้ามาใน MetaMask สิ่งที่ต้องทำก็คือเนี่ยเราเข้ามาดูปุ๊บ เอ้ย มันไม่มีเหรียญนี่ งงใช่ไหม งงดิ อ่ะ ที่เราต้องทำก็คือเนี่ย เราเข้ามาในเว็บ Coin Market Cap นะครับ แล้วเราก็ search Pancake Swap สิ่งที่เราต้องทำอันต่อไปก็คือเพิ่ม contract เหรียญของ Binance Smart Chain นะ เพราะว่าเราโอนเข้า สมมุติว่าเราโอนเข้า MetaMask ที่เป็น Binance Smart Chain เนาะ แล้วก็กดเพิ่ม token Custom แล้วก็นี่ add contract ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมฮะ ก็จะโผล่ขึ้นมาเลย อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูก็เลยโบก็โอนเข้ามาแล้ว1เค้ก คราวนี้ถ้าสงสัยอีกวิธีหนึ่งคือยังไง อีกวิธีหนึ่งจะเป็นวิธีที่โอเคหน่อย ก็คือเราจะดูได้หมดเลยว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง เข้าเว็บไซต์ BSC Scan ครับ เว็บนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเอา wallet MetaMask เนี่ย เปิด wallet MetaMask ของเรา แล้วก็มา copy address ของ MetaMask เราปุ๊บ paste เข้าไปในช่องนี้ กด search search เสร็จปุ๊บ เนี่ย มันก็จะเป็น detail เกี่ยวกับกระเป๋าเราที่อยู่บนบล็อกเชนเนาะ นี่ก็คือ address ของเรา address กระเป๋าเรา แล้วเขาก็จะบอกว่า โอเค นี่ในกระเป๋าเรามี BNB มูลค่าเท่านี้นะ แล้วก็จะบอกว่าในกระเป๋าเรายังมีเหรียญอะไรอีก อ่ะ มันเขียนว่าในกระเป๋าของโบเนี่ย มี Pancake Swap 1 เหรียญ แล้วก็มี BUSD อีก 10 ดอลอยู่ข้างในนี้ 10 BUSD แต่ เอ๊ะ เปิดขึ้นมาดูตรงนี้ ไหน BUSD มันไม่มี อ่ะ คือเราแค่มองไม่เห็นเนาะ จริงๆ คือมันอยู่ในนี้แหละ สิ่งที่เราต้องทำก็ง่ายๆ เราก็เลือกเหรียญที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มองไม่เห็น อ่ะ กดเข้าไป แล้วเราก็เลือก contract ตรงนี้ copy เข้าไป กดตรงเพิ่มโทเค็น custom แล้วก็ paste ลงไปเลย BUSD ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ขึ้น โอเค ขึ้นแล้ว ก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ จริงๆ มันก็คือสะดวกอย่างนี้เลย แต่ถ้าใครบังเอิญอยากจะโอนเหรียญเข้า MetaMask ของในเชน Ethereum Mainnet อะไรอย่างนี้ เราก็ต้องแยกกันเนาะ เพราะมันคนละแบบกัน เพราะว่าสมมุติว่าเดี๋ยวทำให้ดูเลย เข้า Ethereum Mainnet ปุ๊บ เราสามารถจริงๆ เราสามารถเพิ่มโทเค็นผ่านตรงนี้ได้เลย USDT อะไรอย่างนี้ แต่สมยกตัวอย่างเช่น ถ้าโบบังเอิญอยากจะใส่เหรียญชื่อ DAO Maker อ่ะ DAO Maker ปุ๊บ อ่ะ search มันไม่ขึ้น มันขึ้นแค่ Maker DAO คราวนี้เราจะทำยังไง วิธีง่ายๆเลยก็ทำตามวิธีแรกได้ เข้า Coin Market Cap search หาเหรียญ DAO Maker แล้วก็ search เอ้ย copy เนี่ย contract เห็นไหมฮะ แล้วก็มันก็ขึ้นเป็น contract Ethereum เนาะ แล้วก็ copy แล้วเราก็ paste เลย แค่นั้นแหละฮะ นี่ เท่านี้มันก็จะขึ้นมาละ ง่ายๆอย่างนี้เลย แต่ถ้าบังเอิญอยากจะเข้าไป search แบบนี้นะ ของ Ethereum เนี่ย มันจะไม่ได้ขึ้นว่า มันจะไม่ได้เป็น BSC scan แต่มันจะเรียกว่า Ether scan อ่ะ วิธีก็วิธีเหมือนเดิม เราก็ copy address ของเราใน MetaMask ใส่เข้ามาในนี้ แล้วก็ search อันนี้มันไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่าโบไม่ได้โอนเหรียญอะไรเข้ามาใน Chain Ether เลย เพราะว่าอันนี้จะเป็น wallet ที่เอาไว้ทำวิธีสอนมือใหม่เฉยๆ โอเค ก็ง่ายๆ แค่นั้นเลยครับ ไม่ได้มีอะไรมาก วิธีตรวจสอบก็แนะนำว่าให้ตรวจสอบดีๆเนาะ เพราะบางครั้ง contract เหรียญเนี่ย ใครเขาจะสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้ บางครั้งเขาอาจจะสร้างเหรียญชื่อ BUSD เหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ contract ที่ทุกคนเขาใช้ มันก็อาจจะเป็นเหรียญ scam ได้ โอเค เท่านี้แหละฮะสำหรับวันนี้ โอเค งั้นลาไปก่อนฮะ ไว้คลิปหน้ามาเจอ